ไหมล่ะไม่ล่ะ
เห็นแล้ว
เห็นควันไหม
หมอกลงแม่หมอกลงไม่ใช่ควัน <laughs> สวัสดีทุกๆคนจ้า วันนี้เราไปหาปลา ปลาฟรีได้จ้าปลาฟรี นี่คนละขับเรา แล้วก็ไปเอาปลาฟรีกันจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้ไหม เพราะว่าปีที่แล้วมาตรงนี้แฮวเนาะ ไปดูกัน นี่
แล้วแกก็
หมอกหมอกหมอกใส่หมอก ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว
มันจะเหลือให้เราไหม
ปอปลาตากลม เอาเขากลับแล้วอ้อย
เออน่ะแก มีไหมล่ะคนเยอะมาก
เหรอ โอ้โห คนที่นี่คนเอาเยอะนะ
มองหน้าขึ้นมาพ่อใหญ่มองหน้าขึ้นมา
เขายังไม่ถึงเลย ยังไม่มาเลยอ้อย ยัง
ยังเหรอ
เรือยังไม่มาเลย
จริงเหรอเออดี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 
เอาเห็นคนหีคิ้วกับของแปงเนี่ย เวียดนาม
ใช่เหรอ
บรรยากาศท่าเรือ มีคนเข้ามาเต็มเลย คนมาเอาปลาเต็มเลย ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ไม่มีคนเนาะ เนี่ย รถเต็มเลยอะ เดินตามเสียงไปก่อน บรรยากาศตรงนี้ก็ จะเป็น ย่าระเวียมปะ เป็นหมู่บ้านย่าระเวียมป่าเนาะ เป็นเมืองเขานะจ๊ะ คนมาเอาปลาหลายหลายจ้ะ เพียบเลย เขาขึ้นทุกวันจ้ะ คนมาเอาทุกวันเลย ก็มาเอาปลาฟรีเนาะ ก็ได้ ตอนที่เขาเอาคนเยอะๆก็ไม่ได้ถ่ายจ้ะ ก็จะถ่ายแค่ว่า หลังไล่สดเนาะ ก็ ปลาฟรีก็เขาตักไปหมดละเต็มเรือ ไม่จ้ะเหลือแค่นี้ แล้วก็จะเป็นเวียดนามที่เขา เลือกปลาตรงนั้นจ้ะ เขาทำตรงนั้นเลือกตรงนั้นทิ้งตรงนั้นเลยจ้ะ แทนที่เขาจะเอาขยะอันนั้นเนาะ อ้อยก็เลือก ปลาที่จะเอา ปลาไหนไม่เอาก็ไม่เอาไปบ้านจ้ะ บรรยากาศปลาฟรีก็ประมาณนี้จ้ะ ปลาฟรีที่นี่ที่เดียวจ้ะฟินแลนด์เลยจ้ะ เนี่ย แล้วก็วิวด้านนี้ก็จะเป็น ทะเลหมอกเนาะ วันนี้หมอกลง ก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยจ้ะ เห็นไหม เมื่อกี้มารถเยอะจ้ะ ถ้าใคร ดูไม่ทัน หรือว่าอยากไปดูไลฟ์สดก็ได้จ้ะ เพราะว่าไลฟ์สดให้ดูเรียลไทม์ว่า มีคนมาเอาปลา ฟรีเยอะแยะมากมายเลยจ้ะ มีปลาหลายชนิดมากมาย ให้เราเลือกจ้ะ เลือกสรรได้เต็มที่เลยเนาะ ปลาไซนี่ก็มี แบบนี้ก็มีจ้ะ แบบตัวน้อยแบบนี้ น่ารักน่ารัก จ้ะ
รักเหมือนคนเก็บนั่นแหละ
น่ารักน่ารักเซียนเราก็
คนละ
เลือกปลาอยู่นะจ๊ะ ขึ้นทุกปีจ้ะเมืองย่าเรียมป่าเนาะ ก็มีหลายเชื้อชาติมาเอาจ้ะ ไม่ใช่แต่คนบ้านเองมาเอาจ้ะคนหลายเชื้อชาติใครอยากได้ของฟรีมาเอา คนฟินก็มา เลือก เอาได้เลยว่าจะเอาไส้ไหน ลักษณะแบบไหน
เข้าไปหมด
เข้าไปกันหมดแล้วจ้ะ อยู่เหลือแต่เซียนทีเนี้ย
ตัวใหญ่ เก็บมัน
มาเลยครับเซียน
ยิ่งเลือกยิ่งมัน ว่าครึ่งถัง นี่แหละเดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวค่อยแกค่อยเลือกเอาว่าแกจะเอาล้างเอาไม่เอา เต็มปากเลย
อย่าเลือกแรงดิ ข้างนู้นเขาก็เลือกเอาจ้ะ
ถ้าตักมันได้ ตัวที่อยากได้มันก็ติดไป
เขาก็เลือกเอาเหมือนเรา ที่เหลือเขาเอาไปทำอะไร
ที่เหลือเขาก็เอาไปทิ้งให้สัตว์กิน หรือไม่ก็ปล่อยนี่แหละ แล้วก็ขนไปทิ้งไงถ้าเกิดไม่มี
แต่ปีที่นั่นที่
แต่ว่ามันไม่เหลือหรอกเดี๋ยวรอบเย็นคนเลิกงานเขาก็มาเอา
เราเจอกับบ้านอะที่เราว่าไม่มีใครมาเอาอะเขาเททิ้งตรงนั้นเลยอ้อย เทเหม็นแบบ
เทเนี่ยเดี๋ยวเขาก็
เน่าเลยอะ
มาเอาตอนเย็นเดี๋ยว คนเลิกงานอ่ะ
เออเออใช่ยังไม่ได้เลิกงานนะ
คนยังไม่เอา
โอ้แทนที่ แกจะเอาใส่ถุงขยะไปทิ้งเนาะ ดูแกไล่น้ำออกทิ้ง <laughs> ไม่ ไอ ใส่ปงใส่ปลาไง เขาทิ้งลงน้ำเลยไง ผู้บ่าวเลือกปลาจ้ะ บ่าวเสือแดง เขาไม่ได้เองยีนดาหรอก เขาไม่ใช่คนไทย
พอละเดี๋ยวทำให้เสร็จ
พอละขึ้นมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเลือกต่อ
พรุ่งนี้เราก็ไปเอาปลากันต่อที่บ้านแล้วเนาะ
วันนี้เรา จะไปล้างละ
เสียนไปแล้ว ได้ดิ2 ถังจ้ะ แล้วก็ที่เหลือก็เอาไว้อย่างนี้จ้ะสำหรับคนที่มาทีหลังก็ กินปลาตีนไปจ้ะ นะ ปลาเชียนไปแล้วนะจ้ะ ตอนนี้ก็ ล้างกันแบบนี้เลยจ้ะ ถึงบ้านจะได้สะอาดแล้วเนาะ ไม่เอาก็ซอนแล้วนะ
ไม่อันนี้เก็บออกดีกว่า
อ่ะ
นั่นน่ะ เรือมันลากปลามาอีกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน เขาหาปลาอยู่ไหม
แต่ไม่มีมันไม่มีถังอีกเลยตรงนั้น
ถังเขียวนะ มีถังเขียวอยู่
เออ
เอาค่ะไหม
เอา
โอเค
แกอย่าลงไปเดี๋ยวเราล้าง แกรอเปิดไว้ที่นอน เดี๋ยวเราล้างอันนี้เสร็จก่อน เอา ถังแกเอามา2 ใบเหรอ เออ
หนูเห็นเขาลง TikTok มีแต่ตัวมาล่ามาล่าเลยหรือเรามาช้ากัน
อย่าไปจับ
มาช้า
พี่ ใช่ไหม
เขามาเที่ยงมาถึงนี่เที่ยงนะ เขาขึ้นทุกวันอาทิตย์เนี้ย
งั้นก็รอตอน5 โมงอ่ะ
อยู่เมืองไหน
จะได้ไม่เสียเวลา
อยู่เฮลซิงกิจ้ะพี่
รอเลย5 โมงเขาก็มาแล้ว
5 โมงเย็น
เอาแกนี่แกปิด
ตัวใหญ่ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะ
อันนี้เลย
ขนาดเนี้ยตัวใหญ่
ปิดถุงนี้เลย
จ้ะ โอ้หนูรอไม่ไหวแล้วไม่มีใครไปรับตัวเล็กไปบอกกุฏิอ่ะ
เอานั่นแหละตัวเล็กนะไป
ไหนลง หามันเราไปพูด เรือนะอ้าว อ้าว อ้าว ปลากูหาย นะ
เอามาแล้วเอา
ไปแล้วเหรอก็ไปแล้ว ฮะ ก็ไปแล้วเหรอ
ไปเอาของ
มันเอาไหมล่ะตรงนี้เอา
เขาจะเอาตัวใหญ่
มันมีตัวใหญ่ ไม่รู้ เดี๋ยวต้องดูก่อน เอาแกเอาให้มันท่วมปากเลยนะมันท่วมทำได้ พยายามดึงเลย เออ ลอง เดี๋ยวเอาให้มันหล่นแกอย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวเราเก็บมาล้างอีก แกไม่ต้องรีบ ฉันทำเอง ปลาตักมันไม่สวย
ปลาไหนไม่สวย
ปลาตักมันไม่สวย
นะ
ที่เรารีบตักไง
โอ้ตักขึ้นมาบวบมึกนะ
เออ เอาอยู่เหรอ เอาไปเทไหม เอาไปเทไหม
แล้วแต่แกละ
ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปเอา เนี่ยมันมีตัวใหญ่อยู่เอาให้เขาไปเอา เดี๋ยวน้องให้เราไม่อยากได้
เราเอาไปให้เขาก็ได้ในตะกร้านะ ทางขาว
เออ
มี
จะเอามาทำ เอา ใหญ่แค่นี้เอาไหม
อันนั้นมันใหญ่เกิน
เหรอ
ไม่เอาเอาแต่ใช่น้อยๆที่แกเรียกนะ เออแหละเอาไอ้มดใหญ่ๆงั้นแหละทำไม่เป็น
โอ้ยแกก็ แล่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 
คืนนี้ไม่ได้รับไม่นอนแล้วแล่ปลาสองคู่
เอาไม่ชอบนอนไม่ใช่เหรอ
นอนเร็วแล้ว
ไม่ชอบนอนไม่ใช่เหรอนำใจแกแล้วเนี่ย
ตื่นตีสาม
ถูกใจแกแล้วเนี่ย
ตื่นตีสาม นอนเร็วเกิน
ถูกใจแล้วผู้ใหญ่บังคับให้นอนแกไม่นอนก็ถูกใจแกแล้ว ทำปลาไป
ทำก็หนาวอีกโอ้โห
โอ้โห
ปลากระโดด
ตายแล้วยังจะกระโดดด้วยอีก แกก็ปิดให้ฉันมาเร็วเร็วเนาะ
อ้อยก็ล่างเสร็จละใส่ คุมัดถุงมาให้มันมีกลิ่นนะ มาจนเขาไปกันหมดแล้วจ้ะ ก็เหลืออยู่ในเรือนิดๆหน่อยๆนะ บรรยากาศรอบข้างก็ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยได้จ้ะบ๊ายบายทุกคนจ้ะบ๊ายบาย